เอา เขาบอกกระโทรหาก็เล็กกระโทรไป
ไหวพอแล้วอันนี้มันมาแล้ว
เว้ย เว้ยมันยังตัวเฮ้ยตัวโทรหาข่อยยังนี่
เอากูโทรหามึงว่าชวนมึงมาลงการบ้านการเมือง
ลงอีหยังล่ะ
สอทอ
อู้บ่ตู้บ่ลงดอกเขาบ่เอาดอกเขาบ่มีเงิน
มันเสียจักบาทเนี่ย
โอ้ยกะยากะยา เจ้าส่วนข่อยลงสอทอนี่เจ้าหูจักความหมายคำว่าสอทอบ่
เอาความหมายอีหยังอีก
เอาสอทอก็คือเสียที่ไง
โอ้ย มึงเนาะ
สิมาส่วนข่อยลงอีหยังผมบ่ผมอยากเสียที่เสียท่าผู้ใดมา บ่เอาดอก
เดี๋ยวแกมึง
เอามาใส่กู
โอ้ยข่อยมาแต่ตลาดแล้วไอ้
เออ มาแต่ตลาดดิ
คนละหิวข้าวมีหยังกินเดี๋ยวนี้
ไว้ ไก่มายังตลาดอยู่ เออว่าแล้วกะ บ่อืดดอกแนวกินกูไปตึ้งแหมา ขังไว้อยู่กะละมังหั่นพี่ซ้ำขาพี่ปลาคอ
บ่
ต้มกินมื้อแลง
เอาปลาเจ้าบ่อนตัวใหญ่ๆ
เออกับปลากูนี่แหละ
โอ้ย ข่อยไปแปะเป็นเงินมาแล้ว
แปะเป็นเงินมาแล้ว
เออ
โอ้ยมันก็สิกินตำแจ่วลวกผักคือว่าเนี่ย
เออตู้จง เจ้าว่าผู้หญิงสมัยซุมื้อนี่กับสมัยตะกี้นี่ มันต่างกันบ่เจ้าว่า
เฮ้ยต่างแล้วเนาะเหล็ก
ต่างกันแนวใดวะ
ซุมื้อนี่แฮงเฒ่าแฮงเป็นตาฮัก
โอ้
แฮงอายุหลายแฮงงาม
เออแม่น
ซุมื้อนี่ฮะนะ
เออ
เสียอย่างเดียววะเหล็ก
มีหยัง
มาอ้วนตอนเฒ่าวะ
ฮึ อ้วนตอนเฒ่า
เออ
โอ้ย
เว้าแล้วกูก็กลืนน้ำลายบ่ลง
ฮึ อย่าเว้าเศร้าเว้าไง เศร้าเว้า
โอ้ยให้กูเว้าในเหล็ก
โอ้เศร้าเว้าไง
เว้าแล้วคอแข็ง
โจ๊กเว้าหยัง
เหล็ก
หึ
มึงว่าบ่
มีหยังล่ะ
แฮงอ้วนแฮงเป็นแต่แพง
แม่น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 เออ
แต่กอดไม่เหล็ก
แม่น
เฮ็ดหน้านุดพุบอยู่
แม่นความเจ้าล่ะ
เนาะ
เขาเจ้าใกล้เลือกอบต.อีกแล้วเด้
ว้ายแม่นเขาเจ้าได้เบอร์ได้หยังบ่
ตู้ยาย
มันหยังล่ะ
ว่าเขาว่าสิมาปรึกษาเจ้าไหมเขาว่าสิลงอบต.ไหม
โอ้
มีหยัง
แล้ว อย่าลงเถอะเหล็ก
มีหยัง
ให้ยายมึงหันเว้ารถ
โอ้ยตั้งแต่มึงลงสอท่อนั่น
เออ
เที่ยวก้อนนั่น
เออ
พี่น้องกันยังบ่ได้เว้ากันเท่าเดี๋ยวนี้ กูว่าเศร้าโลดเศร้าเศร้าเลย ไปลงเถอะ
มึงใหญ่กูลำบากแกได้เหล็กเด้อ
มีหยังอีก
พี่น้องมาขั้นได้คุยกันเลยนั่นอันที่มาลงอันอบตนี่ลงสอท่อกับว่าขั้นได้คุยกันอยู่มาอบตอีกก็ที่แห้งว่ามันตัดขาดกันหมดแล้วบัดที่นี่
เท่าไปตักน้ำให้ข่อยกินเนี่ยปวดขาแล้ว
บ่ข้านไป
เอา เท่าให้ข่อยถามเจ้าแน่ ตะกี้นะเอากันใหม่ๆเห็นไหม ข่อยใส่อีหยังเจ้ากับพ่ออยากเรียนต่ำตัว แล้วบัดซุมื้อนี่เจ้าเป็นหยังเจ้าคือเปลี่ยนไป
ก็เปลี่ยนไปน้ำพ่อเจ้านั่นละ
เอา เปลี่ยนไปเพราะข่อยเป็นอีหยัง เปลี่ยนอีหยัง
กระเจ้ามันเฒ่าลง
เว่าอยู่ในเจ้าตีมาข่อยเท่าบ่
เออ
วางสั่น
เออตู้จง
เออ
ข่อยสงสัยอันนึงแหม
สงสัยหยังเหล็ก
เฮ้ยแต่ก่อนนี่ ยายกูดก่อนที่จะมาเอาเจ้านี่ เราเฮ็ดงานอีหยังมาก่อนฮึ
เราเฮ็ดงานควบคุมความประพฤติ
โอ้ เฮ็ดงานอันควบคุมประพฤติพวกอัน นักโทษหันบ่หรือจังได
บ่แล้ว
มีหยังสั่น
ควบคุมความประพฤติกู
เฮ้อ
กูจอง
ครับ
มึงเข้าไปเดี๋ยวนี้
โอ้ บ่ตะเว้าออกมาโลดเนาะ
เล็กกูนึงเขาก็ได้เล็กเด้อ
เออ
ไปกันเด้อ
งึดหลาย
จักคำจักมืดเลย เอามาแต่ใสคำมืด
มาแต่งานขาวดำ
บ่
ไปฟังคนสวดอภิธรรม
บ่
เออ
เออ คิดไปคิดมากอะ แปลกดิเนาะเรา โดยสัญชาตญาณของคนแล้วนี่ ว่าแต่ได้ยินเสียงพระสวดนี่ยกมือโลด มันหาเห็นของข่อยสวดนะ คือบ่เห็นบ่ายจักเที่ย
เฮ้ยเจ้าสิเนาะ บ่ไหวเขาก็หมุนอยู่เด้
เฮ้ย แม่นบ่
โอ้เอาไปจงก็ได้ขุดนั่งกินไปเลย เฮ้ย
เล็ก มาจะใส่
โอ้ยกลับมาหาเลาะเหรียญเลาะเที่ยวตัวละวัยรุ่นเนาะ
ถามมึงไงเล็ก
ไม่ยา
มึงอายุหลายแล้วเด้เล็ก
เออ
พ่อหาลูกหาเมียแล้วเล็กเอ้ย
โอ้ยบ่ตู้บ่อยากได้
เป็นหยังล่ะเล็ก
โอ้ย บ่ยันได้คือเจ้าแหม
เอา เว้าอยู่มึงเว้าให้กูบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ยเว้าอยู่ไสข่อยบ่ได้เว้าให้เจ้าเด้อล่ะ
เอา ก็กูเป็นเมียพ่อใหญ่จงแหม่
โอ้ย ตู้ อันข่อยไปก็ได้ตัวตู้นะ
ไปเล็กไปเล็กไปเล็กเล็กมึงไปสถานการณ์ไม่ดีเล็ก
อ้าวบักอันนี้หาเรื่องละมึง ตู้จงมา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 แล้วเราบ่แต่งตัวหั่น
เดี๋ยวอะไรดิ
โอ้ยแต่งตัวบ่นี่ ปานสิไปให้ไปหน้าเอาโลด อันแต่งตัวให้มันดีภูมิฐานกว่านี้ได้บ่
ก็ข่อยแต่งจังซี่ล่ะ
โอ้ยเฒ่า แต่งตัวไก่มันดูดีแน่ย่างไปใส่กับพ่อให้คนถามคนเว้าแน่
ว่าข่อยแต่งตัวแบบนี้ข่อยบ่อยากให้คนถาม เฮ้ย
ว่าอยากให้คนถาม
เออ
อิหยังคือบางสั่นบัดนี้นี่
คันบอกน้ำข้น
เออ เฮ็ดหยังเฒ่า
ทำความสะอาดปัดกวาดเฮียนซ่านตัว
บ่
เออปีใหม่สิมาแล้วก็เฮาทำความสะอาด เฮียนซ่านบ้านซองเพื่อลูกหลานเขามาเยี่ยมมายาม
โอ้แม่นเนาะ
เออ เออบาที่นี่เฒ่า
อืม
เฮาคุยกัน ปีใหม่นี่แม่นบ่ปี69สิเข้ามานี่
อืม
เดี๋ยวนี้มันเป็นปีเก่าปี68
อืม
สิ่งที่บ่ดีบ่ดีหั่นจากในครอบครัว เฮามีหยังเฮาก็ถิ่มไปปลดปล่อยไป
บ่
เออ
โอ้ก็ดีละซั่นเฒ่า ปีใหม่ข้อยก็สิได้ผัวใหม่
เออ ว่าจังซั่น
เอ้า เจ้าว่าแนวบ่ดีก็ปลดปล่อยไปเนาะ
เออ
ก็ผัวมันบ่ดีข้อยก็สิปล่อยถิ่มมันน่ะตัว
เออ โอ้ย